สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาขยี้คนวันอังคารกันนะครับ ใครว่าคนวันอังคารใจร้อนครับอากูขอบอกเลยนะครับว่าจริงๆมันคือพลังขับเคลื่อนครับ คนวันอังคารเนี่ยเป็นนักรบโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วไม่มีคำว่าท้อถอย หรือคำว่าล้มเลิกนะครับ เด็ดขาดและรวดเร็วจนคนอื่นตามไม่ทันเลยล่ะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือความปากไวครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครหรอกครับ สมองคนวันอังคารนะทำงานเหมือนกับ ซี พี ยู ระดับสูงเลยนะครับคิดเร็วกว่าปากแค่นั้นแหละครับ อากูขอเตือนนะครับ ถ้าเผลอพูดจาทำร้ายจิตใจใครไปบ่อยๆเนี่ย ผลมันจะย้อนเข้าหาตัวนะครับ มันจะทำให้คุณเสียมิตรเสียโอกาสในชีวิต แล้วเรื่องความรักยิ่งกว่าไฟรัก สิ่งที่เขาต้องการที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่คือความจงรักภักดีครับ อย่าทำให้เขาสงสัยในตัวคุณนะครับอากูเตือนแล้วนะครับ ใครเป็นคนวันอังคารบ้างครับคอมเมนต์บอกอากูหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้อากูด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี